สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะมาชวนเพื่อนๆดูข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักแล้วก็แนะนำตัวละครตัวหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในเรื่องมากๆเลยนะคะนั่นก็คือตัวละครหลี่ถงกวงค่ะก็ได้ดารานะคะที่หน้าตาดีนะคะน้องฮาวาเซินนะคะมาเล่นในบทนี้ค่ะหลี่ถงกวงนะคะซึ่งเขานั้นนะคะอยู่ที่แคว้นอันแล้วก็เป็นบุคคลที่สามารถจับตัวของจักรพรรดิแคว้นอูไปเป็นตัวประกันได้นะคะเรามารู้จักเขากันดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวของศิลปะการต่อสู้แล้วก็การแย่งชิงอำนาจกันระหว่างแคว้นด้วยละค่ะนำแสดงโดยคุณหลิวซือซือนะคะขวัญใจแอดหวานแล้วก็คุณหลิวอี้หนิงก็ขวัญใจแอดหวานเช่นเดียวกันค่ะก็รอคอยเรื่องนี้นะคะแล้วก็ได้ดูแล้วก็มีความสนุกสนานค่ะเรื่องนี้เป็นการผสมผสานนะคะเรื่องราวของศิลปะการต่อสู้กับกลอุบายค่ะมีกระบี่มีดาบมีหอกมีเอ่อเจียงหูนะคะคือมียุทธภพแล้วก็มีอำนาจในท้องพระโรงนะคะในราชสำนักด้วยแล้วก็ไม่ใช่แคว้นเดียวนะคะมีความเกี่ยวข้องกันในหลายๆแคว้นเลยล่ะค่ะซึ่งจุดที่มีการถ่ายทำเป็นแบบการต่อสู้นะคะก็สร้างความสร้างความอะไรดี <laughs> กล้องของเขานะคะยังคงแบบเวียนไปเรื่อยๆค่ะก็สร้างความมึนแต่ว่าก็ดูแล้วก็มีความตื่นเต้นดูนะคะชอบค่ะเอาละค่ะสำหรับนะคะในตัวของของส่วนที่เป็นพล็อตหลักในหกตอนแรกแล้วก็พล็อตหลักของเรื่องนี้ก็คือว่ามันเริ่มต้นมาที่ท่านจักรพรรดิอู่เนี่ยถูกทางด้านของหลี่ถงกวงนะคะซึ่งเป็นแม่ทัพอ่ะแล้วก็เป็นองค์ชายด้วยของทางด้านแคว้นอันเนี่ยจับตัวไปได้ค่ะทีนี้ก็เรียกมานะคะเรียกค่าไถ่มาที่แคว้นอูว่าจะต้องเป็นทองคำหนึ่งแสนตำลึงทองแล้วก็มีเจ้าชายนะคะมาเป็นผู้ที่รับองค์จักรพรรดิแคว้นอู่นั้นกลับไปค่ะองค์หญิงหยางอิงนะคะซึ่งอยู่ในวังคือเป็นองค์หญิงของแคว้นอู่เนี่ยซึ่งปกติแล้วถูกรังแกมาเรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่ยังเด็กเพราะว่าแม่นั้นพระมารดาคือมารดาเป็นคนต่ำต้อยค่ะนางก็เลยชอบปลอมตัวเป็นผู้ชายนะคะจากนั้นก็ด้วยความที่ไปตกหลุมรักนะคะด้วยความไร้เดียงสาเนาะไปตกหลุมรักนะคะองครักษ์คนหนึ่งแล้วก็แบบว่าการที่เป็นองค์หญิงแล้วสามารถจะได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองสามารถเลือกได้ก็จะต้องอยู่ในตำแหน่งในระดับขั้นที่เป็นอ๋องมีที่ดินศักดินาเท่านี้เท่านี้ตามกฎมนเทียนบานนะคะทางด้านหยางอิงค่ะองค์หญิงก็เลยเอ้าขอรับขอรับตำแหน่งนะคะปลอมตัวเป็นองค์ชายมารับนะคะมารับพี่ชายก็คือ องค์จักรพรรดิอู่เนี่ยกลับมาสู่แคว้นอู่นั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นแผนการของฮองเฮาเซียวนะคะที่อนุญาตแล้วก็ส่งตัวของนางไปนะคะแล้วก็ไม่มีใครแล้วค่ะที่จะหวังว่านางนั้นจะกลับมาที่แคว้นอู่ได้อย่างมีชีวิตสำหรับองค์หญิงหยางอิงนะคะทีนี้ค่ะมันมีชีวิตอยู่คนหนึ่งนะคะตัวละครตัวหนึ่งที่ประสบการณ์ชีวิตนั้นก็คล้ายกับองค์หญิงหยางอิงมากๆนั่นก็คือหลี่ถงกวงแห่งแคว้นอันค่ะท่านแม่ของหลี่ถงกวงนั้นนะคะเป็นองค์หญิงองค์โตก็จริงของทางแคว้นอันแต่ว่าท่านพ่อของเขานั้นนะคะเรียกได้ว่ามีความต่ำต้อยนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือพ่อต่ำต้อยส่วนแม่นั้นเป็นถึงองค์หญิงนะคะดำทำให้เป็นลูกผสมอ่ะเป็นลูกผสมค่ะด้วยเหตุนี้เองหลี่ถงกวงนั้นนะคะก็เลยถูกดูหมิ่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเนื่องจากว่าเขานั้นมีเลือดที่ต่ำต้อยค่ะครึ่งหนึ่งอยู่ในร่างกายคำว่าเลือดที่ต่ำต้อยครึ่งหนึ่งอยู่ในร่างกายก็คือครึ่งหนึ่งเป็นเลือดของชาวแคว้นอันคือองค์หญิงนะคะส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายคือพ่อน่ะเป็นคนของแคว้นอู่ค่ะแต่ทีนี้โชคดีนะคะโชคดีมากๆเลยค่ะคนที่มาเปลี่ยนชะตาชีวิตให้เขานั้นปรากฏตัวขึ้นมาแล้วในตอนที่เขายังเด็กนั่นก็คือเหรินรูเอ่อเหรินรูอี้หรือว่าเหรินซินนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะที่รับบทโดยคุณหลิวซือซือนะคะซึ่งเนี่ยคนนี้แหละค่ะเป็นศิษย์ก้นกุฏินะคะของทางด้านนางเอกของพวกเราเลยก็คือหลี่ถงกวงนี่เองค่ะทำไมอยู่ๆนางเอกของพวกเราถึงมาเป็น อาจารย์นะคะของหลี่ถงกวงได้นั่นก็เพราะว่านะคะนางเอกของพวกเรานะคะเหรินซินนั้นนะคะเป็นเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็มีความนับถือกันอยู่กับฮองเฮาเจ้าเจี๋ยค่ะทีนี้ฮองเฮาเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ที่ขอร้องนะคะให้เหรินซินนางเอกของพวกเรานั้นมาเป็นอาจารย์สอนหลี่ถงกวงหน่อยในตอนที่หลี่ถงกวงนั้นอายุได้เพียงสิบสามปีค่ะโอ้โหหลี่ถงกวงนะคะทั้งรักแล้วก็ทั้งเชื่อฟังอาจารย์มากๆเลยค่ะวิธีนะคะที่เหรินซินนางเอกของพวกเราสอนหลี่ถงกวงนั้นก็เหมือนกับวิธีที่นางนั้นสอนหยางอิงค่ะคือมีความเขาเรียกอะไรดีมีทั้งเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็สิ่งที่แถมเข้ามาให้กับหลี่ถงกวงก็คือสอนพลังยุทธด้วยสอนวิชายุทธด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลี่ถงกวงเนี่ยถือได้ว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิที่ได้เรียนรู้ทั้งวิชายุทธแล้วก็เรียนรู้ทั้ง กฎของอะไรนะกลยุทธ์นะคะก็คือได้เรียนมาจากนางเอกเลยนะคะทั้งสองแขนงเลยแต่ว่าทางด้านองค์หญิงหยางอิงนั้นเป็นศิษย์ของนางเอกของพวกเราแต่ว่าได้เรียนแค่เพียงแขนงแขนงหนึ่งนะคะเพราะว่าบูนั้นเรียนนิดเดียวค่ะสำหรับองค์หญิงหยางอิงแต่ว่าเรียนเรื่องของการใช้เลขกลการวางอุบายนะคะแล้วก็ความคิดที่ชาญฉลาดอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เหรินซินก็สอนองค์หญิงหยางอิงมาแล้วก็ถ่ายทอดให้กับหลี่ถงกวงด้วยนะคะหลี่ถงกวงเป็นศิษย์คนแรกของนางเอกของพวกเราค่ะก็คือวิธีการก็คือต้องเปิดบาดแผลนะคะของคนที่ที่เป็นลูกศิษย์ก่อนนะคะให้ยอมรับแล้วก็เผชิญหน้ากับมันให้ได้ค่ะบาดแผลของเขาทั้งคู่ก็คือชาติกำเนิดที่มัน ที่มันมีมีตำหนิคือคนอื่นน่ะมาตำหนิพวกเขาว่าเป็นสายเลือดที่ต่ำต้อยอะไรแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบเหมือนกับสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาฮึดสู้เพื่อตัวเองค่ะการมีชีวิตรอดนะคะแล้วก็การการที่ทำให้ตัวเองได้ดีเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องทำเองด้วยมือของพวกเขานะคะดังนั้นแล้วนะคะนางเอกของพวกเราค่ะในตอนที่สอนหลี่ถงกวงเนี่ยเรียกได้ว่าสอนแบบนองเลือดเลยนะคะ <laughs> สอนแบบนองเลือดค่ะนางนั้นนะคะใช้กระบี่ของนางเนี่ยฟันหินให้ขาดนะคะแตกกระจายโชว์ก่อนเลยนะคะให้กับหลี่ถงกวงลูกศิษย์ทีนี้ก็ถามหลี่ถงกวงว่าเจ้านั้นต้องการที่จะเป็นหินที่สามารถจะถูกสับแล้วก็เหยียบได้ตามอำเภอใจของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่พวกนั้นมันเอากระบี่มาสับที่แบบที่หินที่เจ้าเป็นอะไรแบบเนี้ยเออจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะหลี่ถงกวงนั้นก็บอกว่าไม่ค่ะไม่อยากจะเป็นแบบนั้นค่ะดังนั้นนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะเป็นดาบค่ะไม่ยอมเป็นหินอีกต่อไปแล้วนะคะเขาก็เลยพยายามเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองต่อไปทั้งในเรื่องของเอ่อวิชายุทธแล้วก็ในเรื่องของทหารกำลังทหารแล้วก็กลยุทธ์ค่ะเขานั้นมีความสามารถนะคะในการที่ที่เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ฝึกฝนมาจากนางเอกของพวกเราจนกระทั่งเนี่ยในสนามรบสามารถจะจับนะคะจักรพรรดิอู่มาได้แล้วก็นอกจากนี้แล้วเขานี่แหละค่ะจะเป็นอนาคตนะคะขององค์จักรพรรดิของแคว้นอันค่ะถึงแม้ว่านะคะชีวิตของหลี่ถงกวงนั้นน่ะคือในตอนที่เขาเป็นองค์ชายเนี่ยเขาจะโดนแบบเหยียดหยามนะคะแล้วแต่ว่าเขานั้นทำคุณประโยชน์อย่างมากมายเลยนะคะแต่ว่าค่ะก็เออมีแต่คนกดเขาอยู่นะคะส่วนสำหรับคนที่มาพัวพันกับเขานะคะเราจะเห็นว่าเป็นสนมฉู่คนหนึ่งใช่ไหมสนมฉู่คนนี้นะคะเป็นคนที่หลี่ถงกวงนั้นไม่ได้รักนะคะเพื่อนๆแต่ทำไมถึงต้องเข้ามาใกล้ชิดขนาดนี้ล่ะแต่ถามว่าไอ้สนมคนนี้นะคะของของผู้เป็นลุงของหลี่ถงกวงซึ่งเป็นจักรพรรดิของแคว้นอันองค์ปัจจุบันเนี่ยรักไหมก็คือเขานั้นทั้งรักทั้งหลง สนมฉู่คนนี้นะคะเพียงแต่ว่า สนมฉู่คนนี้มาดันรักรักหลานของของสามีตัวเองก็คือมารักหลี่ถงกวงอีกทีหนึ่งนะคะณจุดนี้นะคะก็กลายเป็นว่าหลี่ถงกวงนั้นเหมือนจะสวมเขาใช่ป่ะสวมเขาให้กับทางด้านผู้เป็นลุงผู้เป็นจักรพรรดินี่แหละค่ะแต่จริงๆแล้วในทีวีก็ไม่ได้ฉายว่าพวกเขามีความสัมพันธ์อะไรกันเนาะมีแค่มีแค่มีกอดกันบ้างในบางครั้งแต่จริงๆแล้วนะคะจุดที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้หลี่ถงกวงนั้นเข้ามาใกล้ชิดกับสนมคนนี้ก็เพราะว่าต้องการจะได้รับข้อมูลข่าวสารค่ะเพราะว่าสนมเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับท่านลุงที่เป็นจักรพรรดิท่านลุงหลี่เนี่ยนะคะที่เป็นจักรพรรดิตลอดเวลานั่นเองดังนั้นแล้วข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องการทหารเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือเรื่องในราชกิจในราชสำนักทุกอย่างตารางการเดินทางอะไรเนี่ยคือรู้มาจากสนมคนนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะเป็นจุดประสงค์ของหลี่ถงกวงนะคะสิ่งที่มันพีคก็คือว่านะคะไอ้ลุงคนนี้ค่ะจักรพรรดิหลี่ชุนนะคะเขาชื่อว่า หลี่ชุนค่ะแห่งไอ้แคว้นอันเนี่ยคือเขาคิดว่าเขาฉลาดมากๆนะคะขณะที่ตอนที่เขาแบบวางแผนว่าเขาจะมาพูดดังๆที่กลางทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยแล้วให้หลี่ถงกวงนั้นต้องมาได้ยินคำพูดของเขาว่าใช้หลี่ถงกวงนั้นเป็นแค่เหมือนหินลับมีดให้กับลูกชายของเขาสองคนที่เป็นองค์ชายแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นครองบัลลังก์อะไรแบบเนี้ยคือให้ตำแหน่งแม่ทัพใหญ่กับหลี่ถงกวงมาก็เป็นเพียงแค่ต้องการจะหลอกใช้เขาคือพูดดังๆให้หลี่ถงกวงได้ยินนะคะซึ่งณจุดนี้โอ้โหจักรพรรดิหลี่ชุนนะคะรู้สึกว่าตัวเองฉลาดฉลาดค่ะสามารถจะหลอกนะคะให้หลี่ถงกวงนี้ต้องแบบมีความทะเยอทะยานอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้คนที่มีความทะเยอทะยานมากยิ่งขึ้นก็จะได้เผยจุดอ่อนแล้วก็โดนโดนจับผิดอะไรแบบนี้ออกมาได้ง่ายๆนะคะ <laughs> แต่ยังไงก็ตามค่ะคนที่เป็นผู้ช่วยที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่แม้ชีวิตของนางก็ให้กับหลี่ถงกวงได้นั่นก็คือสนมฉู่ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับทางจักรพรรดิหลี่ชุนนั่นแหละค่ะหลี่ถงกวงนะคะก็ไม่พอใจเนี่ยจักรพรรดิหลี่ชุนหรือว่าหลี่ชุนลุงของเขาเนี่ยมานานแล้วแหละนะคะเพราะว่าเป็นทั้งผู้ที่มีความโลภมีตัณหาแล้วก็ต้องการทำสงครามอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะว่าหลี่ถงกวงนั้นเป็นลูกศิษย์ของนางเอกของพวกเรานะคะจิตใจที่เขาฝักใฝ่ก็คือต้องการที่จะยุติการต่อสู้ทุกรูปแบบค่ะสงครามจะต้องไม่มีนะคะนี่คือจิตใจของหลี่ถงกวงที่เขามีจุดประสงค์ว่าถ้าเขาสามารถจะเป็นผู้นำของราชสำนักได้เนี่ยเขาจะทำให้หยุดสงครามในใต้หล้าแห่งนี้แล้วก็ทำให้ทะเลมีน้ำใสมีปูมีปลาประชาชนเดินทางไปได้ทุกที่มีความสุขนะคะเนี่ยหลี่ถงกวงก็เลยมีความแบบเออมีความพยายามเป็นอย่างมากทั้งๆที่มันลำบากมากเพราะว่าสายเลือดของเขานั้นน่ะมันโดนรังเกียจนะคะณจุดนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเรื่องเนื้อเรื่องมันจะเดินทางไปจนถึงว่านะคะพระเอกกับนางเอกของพวกเราเดินทางมาที่แคว้นอันแล้วก็ได้มาเจอนะคะหลี่ถงกวงอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นการเอ่อ reunion ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์นะคะณจุดนี้ล่ะค่ะณจุดนี้ก็เป็นอาจารย์นะคะก็ tag team ช่วยหลี่ถงกวงนะคะก็ทำให้หลี่ถงกวงนั้นสามารถจะเอาบัลลังก์นะคะแย่งมาจากผู้เป็นลุงหลี่ชุนได้เลยล่ะค่ะซึ่งนะคะหลี่ถงกวงนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่แล้วของแคว้นอันนะคะรวมทั้งทางด้านขององค์หญิงหยางอิงก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของทางแคว้นอูค่ะเพราะฉะนั้นพอสองคนนี้ขึ้นครองราชย์นะคะก็คือคนหนึ่งคือหลี่ถงกวงขึ้นครองราชย์ที่แคว้นอันแล้วก็องค์หญิงหยางอิงขึ้นครองราชย์ที่แคว้นอู่แล้วนะคะสงครามจบสิ้นค่ะก็ยุทธจักรรวมทั้งอำนาจทั้งหลายนะคะก็มีการ reset ใหม่นะคะก็คือทุกอย่างเป็นศูนย์ประชาชนอยู่อย่างมีความสุขพระเอกกับนางเอกของเราก็สามารถที่จะปลีกวิเวกไปใช้ชีวิตได้นะคะโอ้โห เราก็ต้องรอจุดนั้นนะคะ ซึ่งในเวอร์ชั่นละครก็น่าจะเดินเรื่องไปนะคะ ให้เหมือนกับในส่วนที่เป็นนิยายในจุดที่ท้ายที่สุดแล้วนะคะหลี่ถงกวงองค์ชายองค์นี้ต้องได้ขึ้นครองราชย์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าดูตัวแสดงนะคะ อย่างน้องเขาเนี่ยน้องฮาวาเซินก็เป็นน้องนักแสดงที่เป็นดาวรุ่งที่ค่ายกำลังผลักดันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นบทนี้ก็เด่นมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> เออรอดูเลยค่ะ เชียร์นะคะ น้องเขาหน้าตาน่ารักดี แล้วก็ตอนแรกจะมีจะมีออร่าของความโกงใช่ไหมก็อาจจะมีหลายๆท่านที่ไม่เคยนะคะ อ่านนวนิยายต้นฉบับมาก่อนจะคิดว่าตัวละครหลี่ถงกวงเอ้ยอะไรวะไปมีไปมีชู้ไปมีสัมพันธ์กับทางเมียของลุงหรือเปล่าลุงเป็นจักรพรรดิอยู่นะคะ ไม่มีค่ะ เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายกันนะคะ แต่ว่าผู้หญิงอ่ะหลงรักหลี่ถงกวงสุดๆค่ะ ถามว่าหลี่ถงกวงมีคู่เป็นของตัวเองไหมมีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดนั้นนะคะ <laughs> น้องน่ารักมากเลยน้องผู้หญิงเห็นแล้วนะคะ ก็แต่งตัวเหมือนกับชาวทุ่งหญ้านะคะ มีเปียมีน่ารักดีค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ